ไข้หวัดนกติดจากสัตว์สู่คนมาอีกแล้วค่ะเชื้อไวรัสเหมือนกันนะคะวันนี้เรามาติดตามพบรายละเอียดของไข้หวัดนกนะคะซึ่งเป็นอีกโรคหนึ่งที่มีการแพร่ระบาดนะคะแล้วก็เรารู้ทันโรคไว้ก็จะดีมากๆนะคะไข้หวัดนกเนี่ยเป็นเชื้อเอเวียนนะคะอินฟลูเอนซ่าไวรัสนะคะสำหรับ เป็นพาหะนะคะที่จะนำมาสู่ คนก็คือไก่นะคะหรือสัตว์ปีกทั้งหลายนะคะไข้หวัดนกนะคะก็จะมีพันธุ์ H5N1 นะคะหรือ H7N9 นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดบอกให้ฟังนะคะที่พบบ่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพสรุปให้ดูนะคะว่าไก่ป่วยนะคะไก่ป่วยก็นำโรคมาสู่คนนะคะเพราะว่าคนบริโภคไก่แล้วก็เลี้ยงไก่นะคะไข้หวัดนกคืออะไรไข้หวัดนกจัดเป็นโรคไข้หวัดชนิดหนึ่งที่เกิดจากเชื้อเอเวียนอินฟลูเอนซ่าไวรัสนะคะเป็นไวรัสในตระกูลอินฟลูเอนซ่าไวรัสแบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะชนิด A B และ C ไข้หวัดนกนั้นจัดอยู่ในชนิด A โดยปกติจะมีการติดต่อระหว่างนกกับสัตว์ปีกชนิดต่างๆนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะไม่ติดต่อมาสู่คนแต่ปัจจุบันนะคะก็ได้รับผลกระทบแล้วนะคะมีการแพร่ระบาดจากไข้หวัดนกสายพันธุ์ H1N1 มาเป็น H5N1 นะคะแล้วก็ติดจากสัตว์มาสู่คนที่บริโภคเนื้อสัตว์ไม่สะอาดนะคะไม่ ทั้งปรุงไม่สุกด้วยนะคะ สำหรับเชื้อไข้หวัดนกที่พบเจอ H7N9 นะคะก็คือ เป็นไข้หวัดนกที่มีสาเหตุจากเชื้อไข้หวัดซึ่งสามารถแบ่งได้เป็นหลายประเภทหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไข้หวัดนกที่กล่าวมานะคะก็คือช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H7N9 นะคะซึ่งพบเป็นสายพันธุ์ของไข้หวัดนกสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดระบาดในประเทศจีนในช่วงปี 2556 ที่เราได้ยินข่าวกันมาในปัจจุบันปี 2560 ก็ มีการระบาดที่รุนแรงมากขึ้นนะคะซึ่งในระยะ 3 เดือนแรกที่ผ่านมาก็มีนะคะปรากฏการณ์นะคะที่ ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานะคะที่มีประมาณ 10-20 รายต่อเดือนนะคะพบแล้วประมาณ 343 รายที่มีการระบาด นะคะแล้วก็ติดเชื้อเสียชีวิตถึง 89 รายและปัจจุบันยังพบคนติดเชื้ออยู่นะคะเมื่อตอนปี 2560 แล้วก็รักษาหายขาดกันแล้วก็ทำให้ตื่นตระหนกกันทั่วโลกนะคะสำหรับ การระบาดในครั้งนั้นนะคะ แล้วก็สาเหตุของไข้หวัดนกนะคะ H7N9 เนี่ยเป็นเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซ่านะคะชนิด A แล้วก็มีประวัติว่าไปสัมผัสสัตว์ปีกนะคะแล้วก็อยู่คลุกคลีกับสัตว์ปีกอาการสำคัญก็คือพบว่าไข้หวัดนกสายพันธุ์นี้นะคะมาเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจเป็นหลัก ก็จะมีอาการคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่โดยไม่ได้จำเพาะเจาะจงกับไข้หวัดนกก็คือมีไข้สูงอยู่แล้ว38องศาหนาวสั่นปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนเพลียท้องร่วงท้องเสียอาเจียน มีน้ำมูกไอเสมหะแล้วก็เจ็บคอเลือดกำเดาอาจจะมีออกบ้างและมีเลือดออกตามไรฟันและอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนก็คือปอดบวม และเกิดระบบหายใจล้มเหลวได้นะคะก็คือ acute respiratory distress syndrome นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและผู้สูงอายุ นะคะ อาการของไข้หวัดนกค่ะไข้หวัดนกเนี่ยเป็นโรคติดเชื้อไวรัสที่มีระยะเวลาในการฟักตัวของเชื้อก่อนที่จะแสดงอาการประมาณ 3-5 วันทั้งนี้หากเป็นเชื้อไวรัสสายพันธุ์ H5N1 เนี่ยอาจฟักตัวได้ถึง 17 วันแต่ในสายพันธุ์ H7N9 ใช้เวลา 1-10 วันโดยปกติจะอยู่ประมาณ 5 วันก็จะมีช่วง ที่เชื้อฟักตัวออกมาจะไม่ปรากฏอาการใดๆและจะเข้าสู่ระยะแสดงอาการเลยก็คือมีไข้สูงปวดกล้ามเนื้อปวดศีรษะแล้วก็มีปัญหาทางเดินหายใจเช่นไอและมีน้ำมูกไหลบางรายจะมีเริ่มอาการแทรกซ้อนเช่นท้องเสียอาเจียนปวดท้องเจ็บหน้าอกมีเลือดออกตามไรฟันมีเลือดกำเดาไหลและมีเยื่อบุตาอักเสบด้วย ซึ่ง อาการที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างเฉียบพลัน และหนึ่งในจำนวนผู้ป่วยที่พบอยู่เป็นจำนวนมากๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจส่วนล่างเช่นหายใจลำบากเสียงแหบแห้งมีเสียงครืดคราดเวลาหายใจมีเสมหะเหนียวข้นบางครั้งเสมหะอาจจะปนเลือดออกมาในเสมหะด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอาการที่พบเจอได้ส่วนการป้องกันปัจจุบันยังไม่ทราบถึงกลไกของการติดเชื้อแต่วิธีการป้องกันการติดเชื้อก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสสิ่งที่ทำให้ติดเชื้อไวรัสนะคะก็คือไก่ พอสัมผัสไก่แล้วก็ต้องล้างมือนะคะหลังปรุงอาหารด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าการล้างมือเนี่ยหลังจากไปจับสัตว์หรือมาปรุงอาหารที่เป็นสัตว์ปีกก็ดีนะคะบางทีเราสัมผัสเลือดหรือสิ่งคัดหลั่งของสัตว์เนี่ย สามารถที่จะติดเชื้อได้นะคะดังนั้นต้องปรุงอาหาร นะคะให้สุก นะคะแต่ว่าช่วงไก่เป็นโรคระบาดก็รับประทานหมูแทนไก่ก็ได้รับประทานปลาแทนไก่ก็ได้นะคะแล้วก็ต้องปรุงอาหารโดยเฉพาะไก่เนี่ยให้สุกมากกว่า70องศาก็คือร้อนนั่นเอง นะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงการรับประทานสัตว์ที่ป่วยหรือตายนะคะ นอกจากนั้นไข้หวัดนกยังมีหลายสายพันธุ์นะคะ H7N7 H9N2 นะคะ H6N1 นะคะ H10N8 นะคะแล้วก็ H5N6 นะคะอาจจะพบระบาดสู่คนได้นะคะอาจจะมีการกลายพันธุ์แต่เกิดขึ้นได้น้อยค่ะ แต่เราก็เรียนรู้ไว้ก่อนนะคะเพราะว่าณปัจจุบันนี้ไวรัสเนี่ยกลายพันธุ์แล้วก็มีการแพร่ระบาดค่อนข้างรวดเร็วนะคะดังนั้นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พบการเจ็บป่วยได้ถ้าเราเห็นสัตว์ป่วยผิดปกติตายเป็นจำนวนมากเราก็ต้องสงสัยก็แจ้งปศุสัตว์ให้มาตรวจและประเมินดูก่อนนะคะถ้าเข้าข่ายเราก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองด้วยนะคะ ส่วนการรักษานะคะก็จะมียานะคะโอซินทรามิเวียแล้วก็ ซนามิเวียนะคะ สามารถใช้รักษาโรคไข้หวัดนก H7N9 ได้ ยาทั้งสองชนิดนี้จะถูกใช้เพื่อลดความรุนแรงของอาการป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต โดยยาเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพในการรักษาสูงหากผู้ป่วยได้รับยาภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากอาการเริ่มแสดงนะคะ แต่การรักษาควรเริ่มโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ดังนั้นหากมีอาการเช่นเดียวกันกับที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนะคะ และก็เคยสัมผัสสัตว์ปีกนะคะ มีประวัติเคยสัมผัสสัตว์ปีกภายใน 7-10 วันเนี่ย แล้วก็มีประวัติสัมผัสกับผู้ที่เป็นไข้หวัดนก คนที่เป็นแล้วเราไปคลุกคลีอยู่ใกล้ นะคะ แล้วก็อยู่ในชุมชนที่มีการระบาดของไข้หวัดนกในช่วง 14 วันก็ให้รีบไปโรงพยาบาลหรือกักตัวนะคะ เพื่อจะได้รับการวินิจฉัยและได้รับยาช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ ภาวะแทรกซ้อนของไข้หวัดนก โรคไข้หวัดนกสามารถก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้หลายอย่างมากนะคะ โดยแทรกซ้อนอยู่ทั้งหายใจถี่และสั้น ปวดท้อง ภาวะช็อก ก็คือความดันลดต่ำลง นะคะ ไม่รู้สึกตัว แล้วก็มีอาการชักนะคะ จากภาวะไข้สูง นะคะ สิ่งเหล่านี้คือภาวะแทรกซ้อนนะคะ นอกจากนั้นอาจจะมีแทรกซ้อนรุนแรงต่อระบบของโรคแทรกซ้อนตามมานะคะ ก็คือโรคปอดบวมนิวโมเนียนะคะ โรคปอดแฟบหรือถุงลมโป่งพองหรือถุงลมรั่วนะคะ จากปอดได้หมดนะคะ ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนะคะ ไตล้มเหลว ระบบการทำงานหัวใจผิดปกติ การทำงานของอวัยวะต่างๆล้มเหลว แล้วก็เสียชีวิตตามมาได้นะคะ นี่คือการรู้ทันโรคนะคะ เพราะว่า เหมือนตอนช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาก็มีฝีดาษลิงนะคะ ฝีดาษลิงก็เป็นไวรัสตัวหนึ่งนะคะ และที่สำคัญก็ติดจากสัตว์สู่คนนะคะสำหรับฝีดาษลิงนะคะ ก็มา โรคเมอร์สนะคะ โรค เกี่ยวกับ โคโรนานะคะ แล้วก็มาไข้หวัดนกนะคะ กลุ่มต่างๆเหล่านี้โรคซาร์นะคะ ก็เป็นเชื้อไวรัสทั้งหมดนะคะ ที่มีการพัฒนา ตนเองนะคะ จากการทดลองจากห้องวิทยาศาสตร์นะคะ จากเลือดของสัตว์ แล้วก็มีการพัฒนาจน เขาเรียกว่าเพาะเชื้อจนสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นไวรัสที่มีผลต่อคนได้ ดังนั้น จะเจอแบบไหนมาก็ตามแต่นะคะ ถ้า ภูมิต้านทานดีก็จะจบคำตอบทุกอย่างก็คือเราจะไม่ติดเชื้อแล้วก็เราจะแข็งแรง แล้วก็ดูแลตัวเองและคนที่เรารักได้นะคะ เราจะประกอบสัมมาอาชีพหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวได้ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราอ่อนแอ เราไปเจอคนที่ติดเชื้อมาเราก็ต้องติดแล้วก็เอากลับมาบ้านก็ติดคนอื่นนะคะ อันนี้คือโรคติดต่อโรคระบาด ดังนั้นหยุดวงจรเหล่านี้ด้วยตัวของคุณเองก็คือหันมาใส่ใจ นะคะ อาหารเนี่ยปรุงให้เป็นยารับประทานของดีมีประโยชน์ แก้อาการนะคะต่างๆได้ด้วยอาหารนี่แหละ ปรุงแล้วก็รู้จักดักให้ทันนะคะ ป้องกันโรคภัยที่จะรุนแรงขึ้นได้นะคะ ก็ฝากไว้เพราะว่านี่คือจุดประสงค์จริงที่หมอปอทำคลิปวิดีโอต่างๆ ขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านปลอดภัยและห่างไกลจากโรคก็ฝากติดตามหมอปอที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube Hug Health and Herb ทำคลิปวิดีโอไว้เยอะนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 98 นะคะ เรื่องไข้หวัดนก ไวรัสจากสัตว์สู่คนเรียนรู้และป้องกันกันได้นะคะ แล้วก็สแกน QR code นี้ได้นะคะ เพื่อติดต่อสอบถามข้อมูลเรื่องสุขภาพ เราจะสนทนาแล้วก็ตอบปัญหาทุกท่าน ไม่ได้ทิ้งกันไปไหนนะคะ อยู่ดูแลกันและกันตลอดไปนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับ คลิปวิดีโอและก็สาระดีๆ ที่รวบรวมเนื้อหามาเพื่อให้ทุกท่านได้มีความรู้รู้ทันโรค คือคำตอบอย่างชาญฉลาดในยุคนี้ ก็ฝากทุกท่านนะคะว่า สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องช่วยกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ ถ้าคิดว่าดีแล้วก็ฝากแชร์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอดีๆเหล่านี้ เพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้รู้เหมือนกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ